สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีนะฮะเช้าวันจันทร์แบบนี้นั่นเองครับของทาง X Home Car นะครับผมนะฮะเป็นการไลฟ์ครับผมนะฮะวันนี้ต้องบอกเลย ใครที่กำลังมองหารถนะครับผมนะฮะซีดานสี่ประตูราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทครับผมนะฮะวันนี้นะฮะแบงค์มีอีกหนึ่งคันเข้ามากับตัว E-Class นั่นเองครับกับตัว อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid นั่นเองครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าสวยขนาดไหนครับแล้วตอนนี้ครับโปรโมชั่นทาง X Home Car นะครับกับดอกเบี้ยสุดพิเศษครับผมนะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดอายุสัญญานะครับหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ก็ได้ครับผมนะฮะนานสูงสุดถึง สาม ปีเต็มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมตอนนี้เหลือโควต้านะครับเพียงแค่สิทธิ์สุดท้ายแล้วใครสนใจโทรหาแบงค์เลยฮะศูนย์ แปด หกนะครับ สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้านะครับผมนะฮะไม่ใช่คันนี้นะอย่างเดียวด้วยนะครับไม่ได้เป็น Benz บี เอ็ม นะครับผมสามารถได้ warranty นะครับโควต้านะครับผมก็คือ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับผมและคันนี้ครับผมเป็นตัว อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมากับ Body ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม มันเองครับผมนะฮะได้สีแบบสีเทา silver แบบนี้นะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรบรอนซ์เงินนะครับสี silver สีบรอนซ์เงินคันนี้ดูสวยงามมากๆครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลนะครับตรงนี้นะครับผมเขาเป็นตัวอวันกาดครับผมนะฮะหรือว่าตัว เอ วี นะครับที่เขาจะเรียกกันประมาณนี้นะครับแล้วไฟหน้าของเขาที่เขาให้มานะครับตัวนี้มากับตัว แอล อี ดี นะครับ Intelligent Light System นะครับผมนะฮะตัว High Performance นะครับผมตัวนี้คือ High Performance นะครับแล้วก็มี Daylight นะครับสองอันตรงนี้นั่นเองครับนี่คือไฟหน้าของเขานะครับสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าของเขาตรงนี้นะครับที่ให้มาก็คือจะเป็นโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ตรงกลางแบบนี้นะฮะนี่ครับผมก็คือตรงนี้เป็นที่นะฮะระบายอากาศนะครับแล้วก็มีโครเมียม grille คู่แบบนี้นะครับซ้ายขวา สวยๆเลยครับมาพร้อมกับชุดแต่งของเขาตัวนี้ก็คือเป็นตัวอวันการ์ดนั่นเองครับให้มารอบคันดูสปอร์ตนะครับผมเราได้ parking sensor รอบคันนะครับผมถึง สิบสอง จุดข้างหน้านะครับให้มานะครับ นะฮะหกจุดข้างหลัง หก จุดเป็นรอบคันทั้งหมด สิบสอง จุดครับนะฮะ อ่ามาดูเรื่องของ body sizing ของข้างๆของเขาบ้างนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยเป็นรถนะครับโฟร์ door นะครับสี่ประตูนั่นเองครับผมนะฮะไซส์กำลังดีเลยนะครับไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเหมาะกับคนที่ใช้งานทุกวันนะครับสามารถใช้ได้นะครับแล้วตัวนี้นะครับมากับระบบ Plug-in Hybrid นะครับสุดประหยัดน้ำมันนั่นเองครับข้างๆจะมีคำว่า Plug-in Hybrid มานั่นเอง สวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ อ่าทีนี้ครับผมมาดูเรื่องของแม็กกันบ้างนะครับตรงนี้ครับแม็กของเขาเป็นแบบ multi-spoke นั่นเองครับผมนะฮะก็คือเป็นสองสีนะครับได้สีเทามานะครับปัดด้วยเงาแบบนี้พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ครับนี่สวยๆเลยคาลิเปอร์เบรกนะครับชัดมากครับคันนี้จะได้คาลิเปอร์เบรกนะครับสีน้ำเงินเข้ามานะครับ นี่ฮะแล้วก็พร้อมมากับพร้อมยางมิชลินนะครับยางคันนี้ที่ได้มาก็คือเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสามนั่นเองครับพร้อมสียางครับ สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เห็นไหมพร้อมใช้งานบอกเลยถ้าใครหาได้นะครับมาดูได้เลยครับคันนี้สวยงามมากๆครับราคานะครับไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างนะครับว่าสวยขนาดไหนครับนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฝั่งนี้นะฮะ unlock ก่อนนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอเค นะครับ นะมาดูภายในกันก่อนก็ได้ครับผมนะฮะตรงนี้นะฮะภายในของเขานะครับก็จะเป็นนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับแบบ Artico สีดำนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็เป็น trim นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ฮะ ดูลายของเขาเลยครับเป็นลายแบบคล้ายๆคาร์บอนนะครับนี่ฮะ carbon grille แบบนี้ นี่สวยๆเลยแต่เป็นลายอลูมิเนียมนะครับนะฮะภายในของเขาที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นหน้าจอนะครับแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หนึ่ง จอตรงกลางนะครับแล้วก็สีดำตัดด้วย High Gloss Black ครับ นี่ฮะแล้วมีช่องแอร์ต่างๆนะครับผมนะฮะแล้วก็มีนี่ฮะ ตัว shortcut ครับนะฮะเป็นตัว Navi Radio Media นะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับเป็นหน้าจออนาล็อกแบบนี้มี telephone ครับแล้วก็ระบบ visual ต่างๆของรถคันนี้ครับนี่แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นตัวไฟฉุกเฉินนะครับสามารถกดได้เลย นะฮะแล้วก็จะมี controller ตรงกลางนะครับผมคันนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับสามารถปรับโหมดการขี่ได้หลายโหมดมากๆครับเดี๋ยวมาดูกัน นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูดีกว่า ตัวนี้ครับผมมีถึง ห้า โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นั่นเองครับนะฮะสูบเปลี่ยนน้ำมันนะครับผมนะฮะเป็นโหมด Comfort นะครับ โหมด Sport ก็มีมาให้นะครับผมนะฮะแล้วก็โหมด Sport Plus และระบบสุดท้ายครับระบบ Individual นั่นเองครับในการที่ config เองว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบ Eco นะครับโช้คเป็นแบบไหน Handling การขับนะครับผมก็คือเป็นพวงมาลัยแข็งสปอร์ตนะครับ ปรับได้เลยตามที่เราชอบนะครับผมคันนี้สามารถปรับโหมดได้แต่ถ้าอยู่ในมี Eco Mode นะครับเป็นระบบ Plug-in Hybrid ก็คือเป็นโหมด Hybrid นะครับจะวิ่งได้ประมาณนะครับผมนะฮะที่เขาบอกเลย ยี่สิบแปด กิโลต่อลิตร ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร อยู่ที่การใช้งานนะครับและคันนี้นะฮะเราได้นะครับโช้ค Airmatic มาครับผมนะฮะก็คือโช้คถุงลม สามารถกดฟังก์ชันตรงนี้ได้ครับทำให้รถอ่ารถเนี่ยยกสูงขึ้นได้นะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นกล้องนะครับหรือว่าตัว parking นั่นเองครับที่กล้องรอบคันสามารถนะครับ กดใช้งานได้ และตรงนี้จะเป็นตรงฟังก์ชันนะครับก็คือเป็นโหมดต่างๆของรถคันนี้นะครับก็คือจะปรับเป็นของแบตเตอรี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมดไฮบริดนะครับอย่างเช่นให้ดูจะมีทั้งหมด สี่ โหมดครับ เป็นโหมด นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับนี่ฮะ เป็นโหมดนะครับมีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับโหมดไฮบริดนะครับก็คือจะเป็นวิ่งไฟฟ้าพร้อมกับน้ำมันนะครับ E โหมดนะครับผมก็จะเป็นโหมดไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง สามสิบ กิโลนะครับ E-Save นะครับผมก็คือจะใช้เครื่องยนต์นะครับในการสตาร์ทเก็บตัวไฟฟ้าไว้ใช้ตอนท้ายนะครับแล้วก็ระบบชาร์จนั่นเองก็คือเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ตอนที่แบตเตอรี่เหลือน้อยได้นะครับผมสามารถใช้ฟังก์ชันได้หลากหลายอย่างและหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอนะครับแบบอนาล็อกนะครับแล้วผสมกับดิจิตอลตรงกลางนะครับนี่ฮะฟังก์ชันของเขาก็ดูสวยๆแบบนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้ที่ได้มาคือเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับอ่าไม่ได้พวงมาลัยแบบ multifunction เข้ามาครับ หุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าด้วย นะครับนี่ ดูได้เลยครับผมเป็น Engine โฟร์ นะครับผมก็คือชาร์จครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีบอก status ด้วยนะครับว่าตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ครับสามารถ touch ได้นะครับผมก็จะมี telephone นะครับ visual ต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะครับปรับ Ambient Light ภายในรถได้ด้วยนะครับมี Light Setting ครับผมนะฮะ นะครับ Ambient Light นะครับผม Color นะครับปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะครับภายในนะครับปรับ mood ตามอารมณ์ได้ นะครับสวยงามนะครับตามที่เราชอบชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยชอบสีฟ้าเลือกสีฟ้าได้เลยครับปรับ mood บรรยากาศในการขับขี่ปรับอารมณ์ประมาณนี้ครับผมสวยงามมากๆครับในคันนี้ครับแบงค์บอกเลยว่าป้ายแดงมือหนึ่งที่สามล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทวันนี้เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมเดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันบ้างครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผม นี่ เบาะหลังของเขานะครับก็กว้างขวางอยู่แล้วครับเป็นอ่าเบาะเขาเรียกว่าอะไรพี่ใหม่ได้ไหมปลดล็อกได้ไหมอ่ะกดแล้วกดได้ไหมโอเค นะฮะ นี่นะครับผมอ่ะข้างหลังนะครับตัว E-Class อ่ะแม่งบอกเลยว่า space ข้างหลัง body sizing ของเขาเนี่ยมันใหญ่แล้วก็ space เขาเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็น legroom นะครับผมแล้วก็ headroom เนี่ยนั่งเหลือๆเลยแบงค์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับนั่งสบายๆเลยครับผมนะฮะเป็นเบาะหนังแบบ Artico แบบนี้นะครับผมรอบคันในเบาะหนังสีดำแล้วที่มีครับกระดูกงูนะครับที่พักแขนมาให้แบบนี้สามารถวางของเก็บของได้ระดับหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วยังมีนะครับ cup holder ให้สองอันไว้วางแก้วครับผมนะฮะ ฟังก์ชันครบครันครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเป็น ISOFIX ครับผมนะฮะใครที่มี baby หรือมีครอบครัวสามารถติดตั้ง car seat ได้เลยครับทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวานะครับผมนะฮะแล้วเบาะข้างหลังเนี่ยก็สามารถพับได้ด้วยแบบหกสิบและสี่สิบนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับผมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับผมข้างหลังตรงนี้นะครับไฟท้ายของเขาที่เราเห็นนะครับ Body ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะครับเป็นแบบที่ inspiration มาจาก Milky Way หรือว่าทางช้างเผือกครับผมนะฮะมันจะออกเป็นดูดาวเหมือนระยิบระยับประมาณนี้ครับผมนะฮะก็คือสวยๆเลยเป็น body นี้รหัสตอนท้ายของเขาก็คือจะเป็น อี สาม ห้า ศูนย์ อี ครับนะฮะแล้ว parking sensor ข้างหลังก็มีมาให้นะครับอีกหกจุดเป็นรอบคันทั้งหมดสิบสองจุดครับ นี่ฮะตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นที่ชาร์จแบตนั่นเองครับผมนี่ฮะ ชาร์จแบตเป็นแบบ ดี ซี นะครับผมนี่ ชาร์จแบตไฟฟ้าแล้วก็สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ครับเพราะแบตเตอรี่เขาใหญ่มากนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแบตเตอรี่ของเขาตรงนี้อยู่ข้างหลัง นะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเป็น plug-in hybrid แบตเตอรี่เขาอยู่ตรงนี้ครับผมนะฮะก็คือสามารถชาร์จแบตได้ปั่นไฟเองได้นะครับผมเก็บแบตเตอรี่ได้ครับผมแล้วก็วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึงสามสิบกิโลนะครับใครกังวลในเรื่องของการชาร์จแบตนะครับผมคันนี้นะครับไม่บอกเลยว่ามีอะแดปเตอร์แถมให้ครับผมก็คือใช้ปลั๊กสามตาเสียบที่บ้านได้เลยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการชาร์จแบตเต็มลูกนั่นเองครับถ้ามีใครมี wall box ก็เร็วกว่านี้นะครับสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับก็เต็มลูกแล้วนะครับอยู่ที่ อ่ามี wall box หรือเปล่า หรือว่าเป็นอ่าปกตินะครับ นี่ครับผม ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นท่อคู่นะครับผมนะฮะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ diffuser ของเขาก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับตัดด้วยโครเมียมสวยงามมากๆครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสรุปราคากันดีกว่าครับคันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโล และตอนนี้นะครับใครกังวลในเรื่องของค่าซ่อมนะครับเป็นบอกเลย รับไปเลยนะครับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz ครับผมนะฮะสามปี หนึ่งแสน กิโลเหลือสิทธิ์สุดท้ายแล้ว ใครสนใจมาดูได้นะครับที่ X Home Car หรือนะครับโทรหาแบงค์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า หรือจะ add ไลน์หาผมเบอร์นี้ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า นั่นเองครับผมนะฮะวันนี้นะครับคันนี้เลยเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อม warranty คุ้มหรือเปล่า หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาก็ได้นะครับผมนะฮะก็คือเป็น สาม ปีนะครับผมคันนี้จัดได้เลยนะครับอ่าสามสิบหก งวดจะส่งงวดประมาณแค่ สองหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะครับใครสนใจทักเข้ามาได้ครับ วันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ